านจะเห็นได้ว่าน้ำมันรำข้าวจมูกข้าวผมบอกว่าให้จำเพียงแค่สอง keyword เท่านั้นนะครับก็คือน้ำมันรำข้าวจมูกข้าวจะมีส่วนผสมในส่วนของด้านต่างตัวที่เป็นตัวช่วยนะครับช่วยให้ แอล ดี แอล หรือไขมันที่ชนิดไม่ดีเนี่ยครับก็คือให้ลดลงนะครับแต่ส่วนที่เป็น เอช ดี แอล หรือเป็นไขมันที่ชิ้นที่ดีเนี่ยมันเพิ่มขึ้นดังนั้นหมายความว่าก็คือตัวน้ำมันรำข้าวจมูกข้าวเนี่ย ถ้าคุณจำ keyword แค่สองสิ่งนี้นะครับคุณสามารถทำมาหากินกับ สินค้าตัวนี้เยอะเลยเพราะอะไรครับเพราะว่าระบบร่างกายของมนุษย์ของเราเนี่ยครับมีส่วนผสมของเลือดนะครับมากที่สุดในร่างกายของเราก็คือส่วนของน้ำนะครับดังนั้นเนี่ยเลือดจะจะต้องไปเลี้ยงทุกส่วนของอวัยวะของทางร่างกายของเรานะครับถ้าอวัยวะไหนนะครับที่ไม่มีเลือดไปเลี้ยงนะครับนั่นหมายความว่าก็คือจะทำให้ถ้าสมมติเช่นนะครับเลือดไม่ไปเลี้ยงกล้ามเนื้อหัวใจก็คือทำให้หัวใจมีโอกาสแบบ มีหัวใจโต หัวใจวายเกิดขึ้นนะครับหรือถ้าเลือดไม่ไปเลี้ยง กล้ามเนื้อที่ไปเลี้ยงสมองนะครับก็จะทำให้กล้ามสมองของเราเนี่ยครับมีอาการตีบแตกและก็ตันเกิดขึ้นนั่นหมายความว่าก็คือภาวะที่เป็นภาวะเส้นเลือดในสมองแตกถ้าถ้าเกิดภาวะเส้นเลือดในสมองแตกแบบนี้นะครับมันจะส่งผลอะไรมันจะส่งผลให้ภาวะที่เกิดขึ้นเนี่ยครับทำให้คนไข้อะครับเกิดภาวะเป็นอัมพฤกษ์อัมพาตเกิดขึ้นคำว่าอัมพฤกษ์อัมพาตหมายความว่าคนไข้นะครับมีโอกาสที่จะที่จะ มีโอกาสที่จะเดินไม่ได้นะครับหรือมีโอกาสมีโอกาสที่จะทำให้เขาอ่ะไม่สามารถที่ขยับแขนขยับขาได้นะครับหรือภาวะที่เป็นภาวะแพ้ภูมิตัวเองหรือ เอช เอส แอล อี เนี่ยครับก็เป็นภาวะผิดบกพร่องของ immune system หรือว่าภาวะที่เป็นทางด้านของทางระบบการไหลเวียนของโลหิตเช่นกันนะครับนั่นหมายความว่าก็คือถ้าในลักษณะเช่นนี้เนี่ยครับหากหากคนไข้นะครับได้มีการแบบมีแพ้ภูมิตัวเองเกิดขึ้นนะครับมันก็ทำให้คนไข้นะครับมีภาวะที่ผิดปกติเกิดขึ้นได้โอเคไหมครับดังนั้นวิธีการที่จะต้องมีการแก้ไขปัญหานะครับก็คือช่วยก็คือน้ำมันรำข้าวจมูกข้าวดังนั้นน้ำมันรำข้าวจมูกข้าวจะเป็นตัวหนึ่งนะครับที่ที่คุณควรจะต้องเอาไปเปิดตลาดนะครับที่สำคัญก็คือคุณจำเพียงแค่ว่ามันจะทำให้ตัวไข่ที่เป็นคอเลสเตอรอลนะครับคอเลสเตอรอลชนิดที่ไม่ดีนะถ้าจำอย่างนี้นะคอเลสเตอรอลที่ไม่ดีนะมันจะช่วยให้ลดลงเพราะว่าในร่างกายของเราเนี่ยครับคอเลสเตอรอลในชนิดที่ไม่ดีนะครับมันควรที่จะไม่
หนูเอารถไปเก็บก่อนลูก เดี๋ยวลูกเก็บที่บ้าน
ไม่ควร
เรียนแต่สั่งแต่ละคู่ก็ได้
ชนิดที่ไม่ดีนะครับไม่ควรเกินหนึ่งร้อยสามสิบเนาะก็คือเอาง่ายๆคือหนึ่งร้อยสามสิบเอาแค่นี้เป็น standard นะครับแต่คอเลสเตอรอลชนิดที่ดีนะครับควรควรมีในปริมาณที่ในในในปริมาณของเลือดนะครับให้มีมากกว่าสี่สิบขึ้นไปโอเคไหมครับดังนั้นหมายความว่าก็คือถ้าหากในลักษณะของทางด้านของการคุณเอาน้ำมันรำข้าวจมูกข้าวไปคุยกับเคสลูกค้าไปเคสไปไปคุยกับเคสลูกค้าที่คุณจะต้องมีกลุ่มเป้าหมายนะครับตอนนี้ผมมี paper แล้วมียืนยันชัดเจนแล้วแล้วก็ผมไปอ่านข้อมูลเพิ่มเติมนะครับก่อนหน้านี้ผมเจาะลึกเรื่องโรคหัวใจโดยตรงนั้นนะครับวันนี้คุณมาคุณมาเอาข้อมูลเพิ่มเติมหน่อยที่คุณได้คุยกับผมเมื่อวันจันทร์ที่ผ่านมานะครับวันจันทร์ที่ผ่านมาผมคุยให้คุณฟังว่าน้ำมันรำข้าว มันจะช่วยในเรื่องของด้านของทำให้เลือดสะอาดเพิ่มขึ้นนะครับแล้วก็ผมโยงไปในเรื่องด้านของทางกล้ามเนื้อหัวใจตายแบบเฉียบพลันภาวะหัวใจโตภาวะหัวใจวายหรือภาวะสโตรกหรือเส้นเลือดในสมองตีบสมองแตกสมองตันแบบนี้นะครับนั่นหมายความว่าคือเกิดอัมพฤกษ์อัมพาตเกิดขึ้นแล้วก็โรค เอส แอล อี แล้วล่าสุดผมเพิ่งไปไปเจอเคสอีกเคสหนึ่งนะครับที่ได้รับการบอกเล่าแล้วก็มีเคสมีภาพตัวอย่างเนี่ยชัดเจนนะครับก็เป็นเคสเรื่องด้านทางตัวสะเก็ดเงินนะครับซึ่งโรคดังต่อโรคโรคสะเก็ดเงินนะครับเป็นโรคที่หลายๆท่านที่ป่วยแล้วมีโอกาสที่เก็บเงียบนะครับไม่ได้มีไปการรักษาหรือไปไปพบแพทย์นะครับเพราะว่าเป็นโรคที่ค่อนข้างจะมีความรู้สึกเหมือนกลัวคนอื่นรังเกียจนะครับเนื่องจากมันเป็นโรคทางผิวหนังที่เกิดออก บ่งบอกให้เห็นว่าทุกคนมองเข้ามาแล้วก็คุณเป็นแบบนี้เลยโอเคไหมครับดังนั้นเนี่ยโรคนี้นะครับคุณก็การันตีให้แล้วนะครับและอีกโรคหนึ่งนะครับที่ผมเพิ่งได้รับสายโทรศัพท์จากลูกค้าที่ที่โทรมานะครับเนื่องจากว่า
ไม่อุ่น อันนี้เอา
มีลูกค้ารายหนึ่งนะครับที่ซื้อซื้อสินค้าไปนะครับเนื่องสาเหตุเพราะว่าเขาอยากซื้อประกันนะครับเนื่องจาก ไขมันในเส้นเลือดสูงนะครับแล้วเราไม่สามารถที่จะซื้อได้นะครับก็ตอนนี้นะครับผ่านไปหนึ่งเดือนนะครับกินน้ำมันรำข้าวสามารถที่จะที่ที่ไขมันในเส้นเลือดลดลงแล้วก็ในปริมาณที่พอเหมาะแล้วก็รับประกันรับแล้วนะครับอีกเคสหนึ่งนะครับก็คือเป็นภาวะเบาหวานที่ที่ฉีดอินซูลินผ่านผ่าน ผ่านสายสายทางท้องนะครับก็คือรับอินซูลินในการฉีดนะครับดังนั้นเนี่ยเคสนี้ก็ได้รับการันตีมาจากปากลูกค้าแล้วนะครับกินไปเพียงแค่สองขวดก็คือหนึ่งเดือนที่ผ่านมาก็คือกินเช้าแล้วก็เย็นนะครับอย่างที่ผมเรียนแจ้งไปคือหนึ่งเดือนผ่านไปตอนนี้เบาหวานลดลงแล้ว